แม่กล้องมัน ความละเอียดมันต่ำไปอะครับ
โอ้ไม่เห็นหน้าเลยเนาะ
เห็นแต่ลักษณะ
เห็นแต่ลักษณะหน้ามันไม่เห็น
นี่ก็พอได้นะ
เออ
ตำรวจเขา
กล้อง ละเอียดน้อยมากอะ
มีมาสองคน
อืม
นี่คนแรกนี่คนที่สอง
คนที่สอง
มีถอดรองเท้าด้วย
<laughs> ค่อยๆย่อง
แต่หน้ามันแหลมๆผมม้าๆนะ เนี่ย สองตู้เลยเหรอครับโอ้โห
ครับมาสองคน